ใครที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขา แล้วเวลาปวด ยกขาขึ้นไม่ไหวเลย ใครที่มีอาการแบบนี้อยู่เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปนี้กันนะครับ ใครที่มีอาการแบบนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอาการที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร แล้วรักษาแบบไหนนะครับ แล้วกด1ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาเรียนรู้นะกด2นะครับ แล้วก็เช็คสัญญาณให้หน่อยครับ ชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆในแฟนเพจได้เข้ามานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมากันเยอะแล้วเราจะได้มาเล่าให้ฟังนะว่าเราจะจัดการกับอาการปวดสะโพกร้าวลงขากันอย่างไรนะครับ ใครที่มีคำถามสามารถทิ้งคำถามได้เดี๋ยวให้แอดมินดึงคำถามมาถามตอนท้าย ตอนนี้เราอยู่ในไลฟ์ของรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะครับสะโพกร้าวลงขาก็คือบริเวณนี้เนาะสะโพกเนาะแล้วร้าวลงขาก็คือมันจะร้าวลงไปนี่ ส่วนมันจะร้าวไปแค่ไหนเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ บางคนร้าวมาถึงหน้าแข้งบางคนร้าวมาถึงแค่หลังต้นขาตรงแฮมสตริงตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นได้หลายมัดเลยนะครับ สาเหตุเนี่ยจริงๆบอกได้เลยว่าหลายสาเหตุมาก แต่วันนี้ที่เราจะพาจัดการกับอาการพวกนี้คือบริเวณนี้ครับ ข้อต่อ อุ้งเชิงกรานกับกระดูกก้นกบครับ เราเรียกว่า SI joint นะ เวลามันมีปัญหามันจะเกิดขึ้นที่บริเวณข้อต่อตรงนี้ ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากอุบัติเหตุล้มก้นกระแทกหรือว่าคนที่ใส่กระเป๋าตังไว้ด้านข้างนะ แล้วก็ข้างเดียวอ่ะ ข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็นั่งลงไปพอกระเป๋าตังมันดัน มันจะทำให้ตัวSI joint เนี่ยมันเคลื่อนขึ้นก็ทำให้ปวดได้ หรืออุบัติเหตุล้มเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือนั่งไขว่ห้างบ่อยๆนะครับ แล้วก็นั่งก้นไม่เท่ากันพวกนี้เป็นได้เยอะนะ ทีนี้วิธีการเช็ค เราจะเช็คว่ามันมีปัญหาพวกนี้ยังไง เราให้ลองคลำดูนะ วิธีการนะ ให้เราคลำไปที่เชิงกรานตรงนี้นะครับ เราก็คลำมาเลยครับ คลำมาตรงนี้ ดูข้างหลังผมก็ได้ นะ นิดนึงนะ ก็จะเห็นตรงนี้ เป็นเชิงกรานแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาทางด้านใน เข้ามาทางด้านใน มันจะมีลักยิ้มอยู่ตรงก้นเนี่ยนะ เราจับสองข้างนะครับ จับสองข้างแบบนี้ นะ แล้วก็หาจุดที่มันเจ็บเนาะ เราสามารถขยับกดลงไปนะ แล้วก็ขยับ ยกขาขึ้นลงเปรียบเทียบกันสองข้าง ถ้าจุดนั้นน่ะ มันเจ็บแป๊บๆนะ ก็แสดงว่ามันมีปัญหาที่ตัว SI joint ตรงนี้ตัวที่หนึ่งละ อีกท่าหนึ่งที่สามารถเช็คได้ง่ายๆเลยก็คือท่านี้ครับ ให้เรานะครับลอง นอนแล้วขาไขว่ห้างแบบนี้ แล้วก็ให้แบะขาออก ถ้าเรารู้สึกว่ามันเจ็บที่บริเวณฝั่งที่เราเอาขาไขว่แบบนี้นะ แสดงว่ามันน่าจะมีปัญหา เราเช็คเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่ง แบบนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเจ็บนะ ต้องเจ็บบริเวณนี้นะครับ ตรงที่ผมมาร์กไว้ตั้งแต่แรกเนาะ ต้องเจ็บบริเวณนี้เท่านั้นนะ ถ้าเจ็บตรงหน้าขาตรงอะไร ไม่ใช่ โอเคนะ ทีนี้วิธีการในการจัดการมาดูกันเนาะ วิธีการเริ่มต้นเลย ยืดครับ ยืดง่ายๆเลย ให้ยืดยังไง ยืดกล้ามเนื้อสะโพกทางด้านหลังสมมติผมปวด ด้านซ้ายนะครับ ให้เรายืดอย่างนี้เลย ด้านหลังสะโพกก่อนเนาะ แบบนี้นะครับ กอดเข่าชิดอก แล้วก็ผ่อนนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะ อันนี้ท่าที่1เนาะ นับ1ถึง20แล้วก็ทำ3ถึง5เซตก็ได้นะหรือว่าถ้าใครจะยืดนับ1ถึง10ทำ10 ครั้งเป็น1เซตก็ได้นะครับอันนี้ท่าที่1เนาะอันนี้กอดมาตรงๆใช่ไหมครับต่อไปเราจะกอดทะแยงมาหาไหล่ด้านนี้กอดทะแยงก็กอดแบบนี้ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน10 ครั้งเป็น1เซตก็ได้หรือจะทำไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ทำสัก5เซตโอเคไหมครับ ทำแบบนี้ หลังจากนั้นต่อมาเรายืดชั้นลึกนิดนึงแบบนี้นะครับขาไขว่ห้างแบบนี้แล้วก็กอดเข้า อันนี้แบบเบสิกเลยนะหลายๆคนก็จะเห็นทำบ่อยถ้าพวกนี้ก็จะยืดช่วยได้นะครับ ไปแล้วนะอย่างนี้นะ แล้วก็ผ่อนนี่ท่าที่1ท่าที่3แล้ว นะครับสำหรับสะโพกชั้นลึกๆนะครับ ต่อมาเราจะเห็นว่าเรายืดตรงบริเวณก้นอย่างเดียวเลยนะหลักการเดียวกันเลยยืดค้างนานๆนะครับเพื่อจะให้กล้ามเนื้อมันคลายเนาะ ทีนี้เราจะยืดให้มันครบทางด้านข้างสะโพกตรงนี้เรายืดไหมยืดนะยืดแบบนี้นะครับวิธีการนะยกขาแล้วก็บิดลำตัวลงไปในลักษณะนี้ นี่ยืดแบบนี้ก็จะยืดสะโพกนะครับหลังอาจจะลั่นได้นะอาจจะลั่นที่เอว เพราะว่าตัวข้อต่อ SI ข้อต่อหลังส่วนล่างอ่ะมันเปิดมันก็จะมีลั่นกึ๊บนิดนึง ก็ได้ยิ่งถ้าใครหลังหลวมนี่ลั่นมาถึงนี่เลย แต่ถ้าใครหลังแข็งมันตึงหน่อยมันก็จะลั่นยากหน่อยนะครับ ใครทำบ่อยจะลั่นง่ายเลยนะ เอาใหม่นะยกขาขึ้น บิดขาลงไปนับ1ถึง20แค่นี้นะครับนี่ทางด้านข้าง เห็นไหมครับเรายืดให้มันครบทุกมัดไปเลยเนาะ ประมาณนี้อันนี้ไปแล้วสะโพกด้านหลัง ด้านข้างนะครับต่อไปเราทำยังไงด้านหน้าล่ะด้านหน้าเราจะยืดอย่างนี้ด้านหน้าสะโพกตรงนี้ตัวนี้ก็สำคัญมันก็จะเกี่ยวกับตัวข้อต่อ เหมือนกันเนาะเพราะว่า กล้ามเนื้อตรงนี้จะมีส่วนสำคัญกับตัวกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ อ่ะมานะครับ วิธีการกล้ามเนื้อหน้าขาเราจะยืดยังไงให้ยืดอย่างนี้ ขาข้างที่มีอาการเนาะให้เราเหยียดไว้ตรงๆอีกข้างหนึ่งกอดเข่า แล้วก็ยกขึ้นถ้าใครที่แบบว่ามันตึง มันจะยกขึ้นมาในลักษณะนี้เลย มันจะยกขึ้นมาด้วยเลยไม่ใช่กางเกงนะเป็นข้อขามันตึงมากนะครับแต่ถ้าใครไม่ตึงก็ปล่อยเลยแล้วก็กดนะครับอาจจะหาให้ใครมากดขานี้ไว้แล้วก็กดเข้าไป พวกนี้เราก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อได้โอเคไหมครับพอได้เนาะ อันนี้ท่าที่1สำหรับยืดหน้าขา จริงๆท่ายืดหน้าขาเนี่ยมีหลายท่ามากเลยนะครับ มาดูท่าที่2สำหรับยืดหน้าขานะครับเราจะยืดแบบนี้ครับให้เอาขานะที่เรามีอาการแบบนี้นะครับตั้งแล้วก็ เอาขาวางแบบนี้ข้างนี้ปกติแต่เวลาเรายืดเรายืดสองข้างเนาะแต่เน้นข้างที่มีปัญหาเยอะๆนะครับบิดสะโพกไปด้านหน้าแล้วโน้มตัวค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน แบบนี้นะครับทำ 3-5 เซตเนาะใครเป็นเยอะทำเยอะหน่อยนะครับเอามือดันนี่มันจะยิ่งตึงมากยิ่งขึ้นนะครับ2แบบนี้นะครับ ผ่อนหายใจถอนหายใจด้วย มันจะยิ่งตึงมากขึ้นนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้นตึงมาจนถึงหน้าขาก็ยกแขน ก็จะตึงมากขึ้นนะครับบิดลำตัวออกไปด้านตรงข้าม แบบนี้นะครับยกแขนขึ้นโน้มไปข้างหน้าแล้วบิดไปด้านตรงข้ามจะตึงมากขึ้น นี่สำหรับการจัดการกล้ามเนื้อที่มันใช้สำหรับในการงอสะโพกเพราะมันจะเกี่ยวกับข้อต่อ SI joint ก็คือข้อต่อตัวเมื่อกี้ครับ โอเคนะครับพอได้เนาะอีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้ เราเรียกว่าแฮมสตริงตรงนี้ก็สำคัญ จะเกี่ยวกับตัวข้อต่อ SI joint เหมือนกันถ้ามีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแต่ที่แน่ๆอยากให้สกรีนหน่อยนะว่ามันเป็น SI joint จริงๆถ้าใครที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นทำท่านี้มันจะแย่ลง นะครับโอเค วิธีการยืด ก้มแตะปลายเท้าง่ายๆแค่นั้นเอง ก้มแตะปลายเท้าเหยียดขา แล้วก็ก้มแตะปลายเท้ายืดแฮมสตริงแค่นี้ นะครับสำหรับยืดท่านั่งนะ แล้วก็ผ่อนโอเคไหมครับพอได้ไหม เท่านี้เอง ผมตึงมากเนี่ยก้มได้แค่นี้แหละ <laughs> ใครก้มได้เยอะก็โอเคนะก้มไปเลยนะครับเหยียดเข่าด้วยนะครับแล้วก้ม แค่นั้นแฮมสตริงอยู่แค่นี้นะครับตรงน่องเนี่ยตึงไม่เป็นไร นะไม่ตึงก็ไม่เป็นไรด้วยนะอีกท่าหนึ่งสามารถยืดแฮมสตริงได้ก็คือท่านี้นะครับ งอเข่าปุ๊บแล้วก็เหยียดขาขึ้นนี้ก็จะยืดตรงบริเวณนี้ แค่นั้นนะครับดึงเข้าหาตัว แล้วผ่อน เอาใหม่นะ ดึงเข้า ยืดค้างดึงเข้าไปอีกอึ๊บค้างไว้นับ1ถึง20นี่ยืดแฮมสตริงนะเนาะ นะครับยืดกล้ามเนื้อ หลังต้นขากล้ามเนื้อมัดนี้จะเกี่ยวกับข้อต่อ SI joint ที่ว่าอ้าวเยอะมากแล้ว สุดท้ายจริงๆแล้วเวลาเราออกกำลังกายพวกนี้มันยืดมันทำให้อาการปวดมันเบาลงแต่ว่าพอเราไปเดินไปอะไรมันก็จะเจ็บใช่ไหมวิธีการคืออยากให้เราออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ขาข้างขาหนีบอะนะครับว่าไม่ใช่ข้างขาหนีบกล้ามเนื้อกลางขานะครับวิธีการให้เราใช้พวกยางยืดพวกนี้มาช่วยเช่น แบบนี้สมมุติว่าผมมีอาการปวด SI joint ทางด้านขวาผมก็ต้องเอายางวางอย่างนี้แล้วเราจะเน้นขาข้างขวาออกจากกันเช่นงอเข่าแล้วกางขาออกแบบนี้นะครับ เราเน้นขาขวาอย่างเดียวเลยเห็นไหมฮะ หรือเราจะนอนทำก็ได้จริงๆท่านี้เขาก็จะแนะนำท่านอนทำแบบนี้เป็นแคมเชล หลายๆคนคงเห็นแบบนี้นะครับขึ้นขึ้นธรรมดาเวลาลงเกร็งแล้วค่อยๆลงแบบนี้ ขึ้นขึ้นธรรมดาเวลาลงเกร็งแล้วค่อยลงต้องเมื่อยที่ก้นนะ เมื่อยที่ตูดหน่อยนะ ประมาณนี้ นะครับ ทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับแล้วก็ทำประมาณสัก 3-5 เซตถ้าใครไหวนะถ้าไม่ไหวก็วันนั้นก็แค่10 ครั้งเป็น1เซตก่อนโอเคไหม โอ้เมื่อยละ <laughs> ไม่ถึง10 ครั้งเลยประมาณนั้นนะครับอีกอันนึงก็คือ ขาหนีบก็สำคัญขาหนีบทำไงเอาหมอนครับ เอาหมอนมาให้คนไข้นะหนีบเข้าไป สมมุติมันเป็นหมอนนะ ก็ให้คนไข้นะหนีบแล้วก็ยกก้น แล้วก็ผ่อน หนีบยกก้น ผ่อนนะครับหนีบยกก้น ผ่อนครับ เอาใหม่หนีบยกก้น ผ่อนจริงๆแล้วถ้าในรายละเอียดนะถ้าเราตรวจได้ว่าตัวข้อต่อ SI joint ที่พูดถึงข้อต่อตรงเนี้ยมันมีปัญหา ข้างไหนที่มันมีปัญหามันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงมันบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยมันก็สามารถมาดีไซน์ท่าออกกำลังกายที่มันเฉพาะเจาะจงได้นะแต่เมื่อกี้เนี่ยคือสอนแบบรวมๆเลย ถ้าใครที่เป็นจุดไหนถ้าเราประเมินได้เนี่ยมันจะง่ายกว่านี้แล้วเวลาทำรวมๆเนี่ยมันอาจจะไม่โดนมันอาจจะทำให้เจ็บมากขึ้นด้วยก็ได้ดังนั้นใครที่มีอาการก็ไปพบนักกายภาพตรวจด้วยนะครับจะดีโอเคครับมีคำถามไหมครับ
ค่ะมีคำถามที่เกี่ยวกับอาการปวด
ครับ
ที่พูดถึงวันนี้ค่ะแถวแถวกระเบนเหน็บเลยแล้วก็มักจะมีอาการปวดตอนช่วงมีประจำเดือนสามารถที่จะยืดท่าที่สอนวันนี้ได้ไหมคะ
ตรงนี้ ได้เลยครับถ้าอาการปวดที่มีประจำเดือนแนะนำให้เพิ่มการประคบอุ่นด้วยมันก็จะช่วยทำให้ลดอาการปวดได้ดีนะครับเวลามีประจำเดือนเนี่ยแน่นอนก็จะมีการบีบตัวของมดลูกแล้วก็การขยายตัวของข้อต่อพวกนี้นะครับก็จะมีผลทำให้เรารู้สึกว่ามีอาการปวดหน่วงๆที่บริเวณนี้เพราะเลือดมันมาเลี้ยงเยอะครับวิธีการก็คือเราจะยืดให้กล้ามเนื้อพวกนี้ผ่อนคลายแล้วก็เลือดมาเลี้ยงได้มากขึ้นทำให้การเดินหมุนเวียนของเลือดมันดีขึ้นก็ทำให้อาการปวดโดยรวมมันดีขึ้นได้ดังนั้นเราสามารถจะยืดผ่อนคลายพวกนี้ได้ สบายเลยโอเคนะครับแต่ว่า ท่าสุดท้ายเมื่อกี้เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงเราไม่ทำเนาะแต่ทำท่ายืดเพื่อลดอาการปวดอย่างเดียว โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox มาสอบถามที่ Facebook Fanpage ที่ไลฟ์นะครับหรือว่า LINE ของเราก็ได้นะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ส่วนใครที่อยากปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือขอคลิปวิธีการออกกำลังกายก็ถามได้ทั้ง LINE ทั้ง Facebook ของเราเนี่ยแหละฮะส่วนใครที่อยากพบนักกายภาพบำบัดนะอยากจะรู้ว่าไออาการปวดสะโพกร้าวลงขาที่บอกเนี่ยมันเป็นจากหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเป็นจากข้อต่อ SI joint ตรงที่พูดถึงเนี่ยคืออาการคนละอันนะจะบอกว่ามันคนละอย่างดังนั้นแนะนำคือต้องตรวจนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ทำที่บ้านไปแล้วทำไม่ดีขึ้นไปพบนักกายภาพดีกว่านะ เรามีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับอยู่4สาขานะกรุงเทพมหานคร นนทบุรีนะครับแล้วก็อุบลราชธานีมี2สาขาที่วารินชำราบและพิบูลมังสาหารมีคนถามว่าผมอยู่ไหนก็อยู่วารินชำราบนะครับโทรนัดหมายล่วงหน้านะฮะทั้ง4สาขาโทรที่หมายเลข 0853699977 นะครับ 0853699977 ก็เผื่อเวลาเดินทางไปให้ถึงก่อนสัก10นาทีแล้วก็วางแผนใช้เวลาในการรักษาอยู่ประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับต่อเคสดังนั้นต้องวางแผนการรักษาให้ดีนะครับใครที่มีคำถามก็ inbox มาเลยแล้วก็ใครอยากให้เราสอนเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราจะไปอ่านแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ